มาวันนี้เรามาที่ว่าการอำเภอแพทริก เรามาทำธุรกรรมอะไรกัน คุณจดทะเบียนสมรส
แพทริก ปวริศมาจดทะเบียนถึงปาย เอ๊ะ ยังไงกัน ล่าสุด แพทริก ปวริศหรือแพทริก the one you know ซึ่งตอนนี้เป็นที่จับตามองมากๆเลยทีเดียว โดยวันนี้เองหนุ่มแพทริกได้นำรถหรูของตัวเองมากับแก๊งรถหรูมากมาย ซึ่งได้มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งนิยมรถหรูเช่นเดียวกันได้มาพูดคุย โดยได้บอกว่าตอนนี้ได้มาถึงที่ว่าการอำเภอปาย พร้อมกับได้มาชี้หาหนุ่มแพทริก ซึ่งหนุ่มแพทริกลุคนี้ต้องบอกเลยว่าดูหล่อเท่ออร่าอย่างมากเลยทีเดียว ไม่แปลกเลยที่สาวๆจะกรี๊ดกราดกันไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะ แต่งานนี้ถึงต้องอึ้ง เพราะว่าหนุ่มแพทริกได้มาธุรกรรมที่อำเภอปาย ซึ่งงานนี้เป็นการจดทะเบียนสมรส แต่ทุกคนยังไม่ต้องตกใจ เพราะเป็นการพูดคุยกันเล่นกับพี่คนสนิทนั่นเอง หนุ่มแพทริกเองก็ได้หัวเราะมาอย่างสนุกสนานจนทำเอาทุกคนตกหลุมรักมากมาย พร้อมกับได้มาคอมเมนต์อาทิรักแพทริก แพทริกยังงงๆอยู่ครับ แพทริกเหมือนยังไม่ตื่น น่ารักน่ารัก รักรอยยิ้มชอบเวลาเซ็ตผม เวลาจุดๆๆน่ารัก แพทริกขาวดูสะอาดตลอดเวลาเลยอะดูแล้วสบายตา ไม่ค่อยทันมุกเขานะ น่าเอ็นดู น่ารักมาก daddy หัวเราะน่ารักมาก เอ็นดูเด็กช็อต feel และอีกมากมาย เรียกได้เลยว่าหนุ่มแพทริกดูเป็นที่จับตามองและดูเป็นที่แกล้งของทุกคนจริงๆค่ะ ก็ด้วยความขาวออร่ารวมไปถึงหุ่นดีแบบสุดๆของหนุ่มแพทริก จึงทำให้ทุกคนตกหลุมรักนั่นเอง แถมวันนี้ยังมากับรถหรูยิ่งทำเอา เรียกยอดไลค์และยอดติดตามได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะหนุ่มแพทริกค่ะ ขอขอบคุณแพทริก the one you know ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ